สวัสดีครับพบกับช่อง คนชอบถ่ายวิดีโอจุดหนึ่งนะครับ วันนี้จะมารีวิวขาตั้งกล้องราคาถูกนะครับ นี่นะครับ เป็นของจีนนะครับ จีนแดงนะครับ Made in China นะครับ เป็นขาตั้งกล้อง3ขาแยกนะครับ ราคาถูกนะครับ จะไปบอกไว้หน้าปกคลิปนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ถูกมาก นี่เรามาแกะดูกันเลยครับ อันนี้ผมเอาเทปออกไปแล้วนะครับ เช็คของก่อนซื้อนะ นี่นะครับ ก็จะมีขา มาเป็นอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ นี่หัวคีบนะครับ แล้วก็มาดูกันเลย อันนี้หัวสามารถปรับได้นะครับ นี่ขันได้หมุนซ้ายขวานะครับ อันนี้คือหัวใส่ มีเกลียวนะครับ
ไป
ขันเกลียวเลย
น้องไป
มีล็อกนะครับ สามารถเลื่อนได้นะครับ ขาตั้ง นี่นะครับได้แล้วครับง่ายๆนะครับ ก็สมราคาครับ ค่าถูก นี่ขานี่สามารถเลื่อนมาให้สูงปรับให้สูงได้นะครับ นี่ก็เหมือนกัน ครับ เอ็นได้นะครับเนี่ย ซ้ายขวาตรง ปรับได้นะครับ หมุนได้ เดี๋ยวเรามาลองดูใส่ นี่ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ หันได้ครับ งอได้ หันซ้ายขวาได้นะครับ อันนี้จะต่ำไปหน่อยนึงครับโทรศัพท์มันสูง ไม่ได้ขาตั้งขึ้นนะครับ นี่ครับ ก็ ใช้ได้ครับ ก็ขาก็แข็งแรงอยู่นะก็สมกับราคานะครับ หัวก็สามารถ ตัวคีบนี่สามารถขยายได้นะครับ ขยับได้นะครับนี่ อันนี้แนวตั้งนะครับ อันนี้แนวนอนนะครับ ถ้าจะใช้แบบต่ำก็อย่างเงี้ยได้นะแค่ไขไว้เนี่ย <coughs> นี่นะครับ นี่ครับ มี2รูเกลียวให้ใส่ปรับระดับนะครับชอบแบบตะแคงแบบนอนตั้งนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คนชอบถ่ายวิดีโอจุดหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ